รวมกระดานมัน EP 207
คลิปนี้เป็นกระดานของท่านสักกรินนะครับมาในนามเพนสมาชิกชมรมแต้ม 1570 เจอกับคู่ปรับครับตัวแทนจังหวัดแต้ม 1702 เป็น EP ที่ 2 ครับของท่านเพนนะครับและประเดิมกระดานแรกเป็นกระดานเดินหลังนะครับทำท่าจะตัดหน้าฝั่งนั้นไม่สนนะครับ อยากตัดตัดเลยเพื่อนว่าอย่างนั้นครับเขาไม่กลัวเราก็ไม่ตัดนะครับ เราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับตามรูปตามหมากเป็นทรงดาวนะครับฝั่งนั้นยังไม่แน่ชัดว่าจะเล่นอะไรฝั่งนั้นขยับลงมุมด้านซ้ายนะครับเราก็ย้ายไปลงมุมด้านขวาแบ่งกันคนละมุม <laughs> ฝั่งนั้นสร้างบ้านครับนั่นเพียนก็ขยับลงมุมที่ตา 12 และจังหวะนี้ก็ตั้งสามเหลี่ยมรอขยับลงมาที่จะอัดให้ว่าอย่างนั้นนะครับท่านเพนบอกฝั่งขยับ 28 24 เราดันขึ้นไปนะครับ 10 15 ท่านเพนดันขึ้นไปพอเห็นเราขยับขึ้นฝั่งนั้น 30 25 ทีนี้เพนยกตัวนี้ครับ 12 16 แต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นคิดอยู่พักหนึ่งครับก่อนจะขยับ 18 14 ดันเบี้ยลงมาจะไปแทรกเข้าฮอตนะครับเพราะว่าตำแหน่งหมากมันยั่วใจเสียเหลือเกินเลยโดนแต้มนี้ครับเพนโยน 16 19 และก็โยน 15 18 อีกหนึ่งรอบครับกด 3 สวัสดีครับจังหวะนี้เป็น 3 แลก 3 นะครับแต่จะได้เข้าฮอตก่อนและตำแหน่งหมากดีมากครับเพราะนั้นก็ไม่รอช้าครับแทรกกินทันทีแล้วก็มุดลงจอฮอตเพนบอกเข้าไปเลยเพื่อนว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นก็เข้าไม่ได้นะครับพอเข้าปั๊บฮอตมองเท่งทันทีต้องขยับเบี้ยตรงนู้นนะครับตัวล่าง 31 26 เตรียมตัวต่อฮอตทิ้งเพนก็ไม่ให้ต่ออีกแล้วครับขยับฮอตมาตา 14และจังหวะนี้นะครับฝั่งนั้นลงมุมก็เปิดบังคับให้เข้าฮอตถ้าไม่เข้าฮอตก็มองเท่งกันนะครับฝั่งนั้นตัดสินใจเข้าไปเลยพอเข้าไปปั๊บท่านเพนก็ดึงฮอตมาตา5ครับกด2สลิปคอมจังหวะนี้ครับมีกิน3มีกิน2และจังหวะนี้ก็กด2อีกรอบหนึ่งตอนนั้นมอบเรียบร้อยนะครับลักษณะนี้ก็เสร็จท่านเพนไปครับในกระดานแรกเรียบร้อยโรงเรียนท่านเพน ไปว่ากันต่อครับในกระดานที่2ซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของท่านเพนบ้างครับขยับขึ้นไปแล้วก็ค้ำกลางกระดานต้นกระดานนะครับฝั่งนั้นขยับเป็น5แต้มนะครับเบื้องต้นท่านเพนก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเป็นอะไร ฝั่งนั้นครับคล้ายครับคาว่าจะเข้าตำแหน่งกองโจรนะครับล่ะไม่ครับคล้ายครับคานะครับใช่เลยโจร <laughs> ฝั่งเราเป็นมาตรฐานนะครับท่านเพนเป็นมาตรฐานและจังหวะนี้ก็ขยับขึ้นไปครับ24 19พร้อมกับ31 26 ในจังหวะนี้ฝั่งนั้นขยับลงมุมตา 13 นะครับท่านเพนต่อทันทีนะครับตามสูตรไปเสียบไว้ที่ตา 16เพราะนั้นขยับ1มา5นะครับถ้าเป็นผมก็30 25ท่านเพน18 14นะครับฝั่งนั้นขยับลงมาครับ11 15ท่านเพนก็ขยับขึ้นไปมุมนั่นนะครับตา 12ฝั่งนั้นก็ดันเบี้ยลงมาเรื่อยครับจะมาแทรกเพนก็ยกกันไว้ครับพอกันไว้ปั๊บฝั่งนั้นต่อสลับนะครับในแต้มนี้จะมาลงตา 16 จะต่อ2นะครับแผนท่านเพนก็ไม่รอช้าครับไม่ให้ไปถึงจุดนั้นแน่นอนต่อทิ้งนะครับไอ้เบอร์19นี่เอาไว้ไม่ได้นะครับท่านเพนว่าอย่างนั้น ทีนี้ฝั่งนั้นก็ขยับเบี้ยลงมาครับท่านเพนยกกันไว้ก่อนและจังหวะนี้ก็กันอีกหนึ่งรอบขยับไม่ได้สักตัวนะครับฝั่งนั้นแต่เกมยังไม่จบตรงนี้นะครับเส้นแล้วก็ขยับลงนี่ก็ต่างฝ่ายต่างมุ่งหน้าสู่ฮอตนะครับท่านเพนแบกความได้เปรียบได้กำไรไป1ตัวแต่ถึงตรงนี้ครับท่านเพนต้องมีฟรีเช่นกันนะครับเพราะว่าฝั่งนั้นจะได้เข้าฮอตก่อนไม่อยากจะเสียฟรีคืนนะครับจับเบี้ยเลยโดนฝั่งนั้นกดกิน3เพนก็หลบครับพอหลบปั๊บฝั่งนั้นกดกิน2แต่จังหวะนี้นะครับท่านเพนเหมือนมีแผนรองรับแล้วล่ะครับดูแต้มนี้ของท่านเพนครับขยับ22 17นะครับให้เลือกกินเพราะนั้นเอาเบี้ยกินก่อน ในจังหวะนี้ครับมาลงที่ตา 22 ท่านเพนขยับเบี้ยขึ้นครับ6ไป10จอฮอตทันทีและจังหวะนี้ก็เข้าฮอตกินที่ตา2นะครับเป็นไอเดียที่ดีนะครับเนี่ยเพราะนั้นถ้าขยับฮอตก็เสียเบี้ย2ตัวถ้าขยับเบี้ยหลบฮอตมองเทงเลือกเอาละกันท่านเพนบอกนะครับแต่ฝั่งนั้นเห็นทางเลือกที่ดีกว่าครับขยับฮอตมาที่ตา16ครับกดกิน2คืนเฮ้ยเพนเองกิน2เลย <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งท่านเพนก็ไม่กิน2นะครับกดฮอตไปอ้าวฮอตพี่นะ <laughs> ฮอตหายก็ตกใจสิครับลืมดูว่าอย่างนั้นทีนี้ขยับเบี้ยลงท่านเพนกดเลยนะครับบังคับให้เข้าแล้วก็ต่อฮอตทิ้งจังหวะนี้ลอยเสร็จท่านเพนเฉยเลยนะครับในกระดานที่2 <laughs> ดูไม่ดีมาต่อครับในกระดานที่3นะครับซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของท่านเพนบ้างนะครับกระดานนี้บอกว่ามีข้อคิดดีๆนะครับท่านเพนเดินก่อนก็ค้ำกลางกระดานไว้ครับฝั่งนั้นก็ค่อยๆลำเลียงพลขึ้นมาหาตำแหน่งการเล่นของตัวเองแทรกกินนะครับในจังหวะนี้ท่านเพนขยับปิด เพราะนั้นมุ่งขึ้นมาเลยนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าสุดริมขวาหรือเปล่านะถ้าจะใช่น่าจะใช่ครับท่านเพนขยับปิดนะครับฝั่งนั้นจะต่อ2ฝั่งนั้นขยับ81ท่านเพนยกขึ้นครับ28 24และจังหวะนี้ก็สูงขึ้นไป24 19ฝั่งนั้นลงมุมครับตา21จำศีลเรียบร้อยท่านเพนขยับขึ้นฝั่งนั้นต่อทันทีพอต่อปั๊บมาตกอยู่ในรูปนี้นะครับท่านเพนยกตัวนี้ครับ27 24ดันขึ้นไปจังหวะต่อไปนี้แหละครับสำคัญครับเพื่อนๆฝั่งนั้นขยับแทรกมาเป็น3ตัวเรียงนะครับท่านเพนขยับแทรกกินเลยชวนแรก2-2นะครับแต้มนี้ถ้าฝั่งนั้นเห็นนะครับเพื่อนๆท่านเพนก็จะแพ้ไปเลยแต่อย่างว่าครับถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นผลเช่นกันเพราะนั้นเห็นแรก2-2ก็เอาครับขยับ2มา7แลกคนละ2ตัวมาตกอยู่ในรูปนี้ครับเพนอยากแลกพี่ก็แลกให้ว่าอย่างนั้นอีกนะครับฝั่งนั้นเพราะนั้นคิดอยู่พักครับก่อนจะขยับ3มา7ท่านเพนก็ยกตัวล่างนะครับ3 2 27ดันเบี้ยขึ้นไปตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะว่าใครเป็นใครแต่จังหวะนี้ท่านเพนก็ยกขึ้นไปครับเพราะนั้นแต้มนี้ลงมุมตา12นะครับท่านเพนเห็นจังหวะดีขยับ22 18เพราะนั้นเหลือตัวเดียวนะครับที่เดินได้13 17และจะโดนฟรีนะครับแต่ฝั่งนั้นเห็นแต้มดีครับคิดว่าโดนฟรีครั้งนี้เอาคืนได้แล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับสมันน้อยเบอร์24ของพี่ว่าอย่างนั้นนะครับเข้ากินปั๊บโดนแต้มนี้ครับท่านเพนขยับทิ้งร่มนะครับ30 25ให้เลือกกินเลยเอาตัวไหนกินก่อนมีผลเหมือนกันนะครับท่านเพนขยับเข้าฮอตแล้วก็เปิด กด3สวัสดีคอมจังวันนี้ครับปิดจ็อบปิดเกมปิดกระดานไปเลย
ไปว่ากันต่อที่ท่านต่อไปนะครับอีก3กระดานสุดท้ายนี้เป็นของท่านจิตติพจน์นะครับ มาในนาม
ออนเนอร์นะครับมือหมากมหาลัยแต้ม 1521 เจอกับตัวเต็งอนุบาลครับแต้ม 1339 เป็น EP ที่3ครับของท่านกิติพจน์และเป็นกระดานเดินก่อนนะครับในกระดานแรก ไม่ไปกลางกระดานนะครับมุ่งหน้าเป็นกองโจรซะแล้วครับแบบนี้เพราะนั้นขึ้นมาค้ำกลางกระดานแทนนะครับท่านกิติพจน์จังหวะนี้ค่อยเข้าตำแหน่งกองโจรนะครับพร้อมเข้ากินฝั่งนั้นก็ขยับหลบลงมาครับท่านกิติพจน์ขยับ28 24เดินด้านขวานะครับทีนี้ก็ลงมุมที่ตา20เดินซ้ายทีขวาทีครับตรงไหนตันแล้วก็หยุดนะครับ <laughs> และจังหวะนี้ไปต่อได้ก็ขึ้นไปครับและไปลงที่ตา 12 นะครับสิ้นสุดการเดินทาง <laughs> อย่างนั้นนะครับตอนนั้นก็กองกันเป็นปุ้มเลยนะครับกลางกระดานท่านกิติพจน์ก็27 24 ในจังหวะนี้ครับมีช่องให้เดินเดินไปแล้วก็ลงมุมที่ตา 20 นะครับในแต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นเดินลำบากนะครับ15 19 นี่ก็โดน 3 เลยขยับ 1 มา 6 ท่านกิติพจน์31 27 ครับรอและรอตัวนี้นะครับรอฝั่งนั้นต่อขึ้นมาต่อมาปั๊บก็เส้น1ทีนะครับในจังหวะนี้21 17 เส้นซ้ายเสร็จแล้วก็มาเส้นทางขวาครับ20 16 แล้วก็กด3สวัสดีบคอมจังหวะนี้ครับตบตา 5 เป็นโอ้สวยงามนะครับในแต้มนี้ฝั่งนั้นอึ้งไปพักครับก่อนจะขยับ15 19 ไปฮอตไว้ว่าอย่างนั้นนะครับท่านกิติพจน์ก็เข้าฮอตกินทันทีฝั่งนั้นขยับปิดนะครับปิดปั๊บท่านกิติพจน์ก็ดึงไว้ก่อนไม่ให้ขยับ2ตัวนี้ว่าอย่างนั้นนะครับถ้าจะไปฮอตก็ต้องเส้นนะครับซึ่งฝั่งนั้นก็เอาเบี้ยตัวล่างเส้นแล้วก็ขยับลงไม่โดนแต้มนี้ครับท่านพจน์ขยับทิ้งร่มนะครับแล้วก็กด3สวัสดีบคอมจังหวะนี้ครับอีกหนึ่งรอบปิดจ็อบปิดเกมนะครับในกระดานแรกสวยจริงๆ ไปว่ากันต่อครับในกระดานที่ 2 ซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของท่านกิติพจน์บ้างครับฝั่งนั้นเดินก่อนนะครับไม่ขึ้นสูงนะครับฝั่งนั้นเป็น5แต้มครับท่านกิติพจน์ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าไม่สนใจกลางกระดานอยู่แล้วมุ่งหน้าเป็นกองโจรและจังหวะนี้ก็เข้าตำแหน่งไปนะครับที่ตา 20 พร้อมกินเช่นเดิมนะครับเหมือนกระดานแรกเป๊ะเลยนะครับในกระดานที่ 2 ก็เดินคล้ายๆกันจังหวะนี้ครับฝั่งนั้นก็เดินเหมือนเดิมนะครับอ่ะเหมือนการแก้มือกันว่าอย่างนั้นมาดูว่าจะแก้ได้ไหมกระดานนี้ไปลงมุมตา 13 นะครับขยับ 94 และจังหวะนี้ท่านกิติพจน์ลุกสูงเลยนะครับดันสูง 20 24 ลงตากดฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ตกใจครับเฮ้ยมันกดอะไรวะว่าอย่างนั้นนะครับขยับแทรกกินทันทีท่านกิติพจน์ก็ขยับหลบขึ้นไปครับพอหลบปั๊บฝั่งนั้นก็ขยับดองซะเลยไอ้เบอร์24ดองไว้กินหน้าแหลงว่าอย่างนั้นนะครับท่านกิติพจน์ก็ไม่สนใจครับขยับลงมุมที่ตา 21ก้อนตรงกลางนี้ขยับไม่ได้นะครับขยับปั๊บโดน2โดน3ทันทีเลยดึงตัวล่างขึ้นมานะครับท่านกิติพจน์ก็แทรกกินในจังหวะนี้ครับรับกินก็ไม่ได้อีกครับขยับหลบปั๊บท่านกิติพจน์ก็ดันขึ้นไปท้าเลย2-2บัลละว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นก็ไม่เอานะครับเพราะว่าท่านกิติพจน์จะหลุดฮอตเลยขยับลงพอขยับลงปั๊บท่านกิติพจน์ก็มือล้วงกระเป๋านะครับแล้วก็สวมแว่นตาเดินเข้าฮอตแบบเท่ๆนะครับพร้อมกับผิวปากไปด้วย <laughs> เดินเข้าฮอตเฉยๆนี่แหละครับฝั่งนั้นก็มาลุมมาตุ้มกันที่ฐานท่านกิติพจน์นะครับแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะกำแพงมันแน่นหนาคิดอะไรไม่ออกก็โยนให้กิน2ซะเลยว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนั้นเลือกกินนะครับแล้วเอาเบี้ยอีกตัวล่างกินนะครับท่านกิติพจน์เลยดึงฮอตมาที่ตา15กด3โซเดมคอมจังหวะนี้ครับกด3แบบเท่ๆเพื่อปิดจ็อบปิดเกมนะครับฝั่งนั้นยอมไปเลยนะครับในกระดานที่2ขาดมากครับกระดานนี้ไปว่ากันต่อครับในกระดานที่3นะครับซึ่งเป็นกระดานก่อนของท่านกิติพจน์บ้างครับในกระดานนี้ท่านกิติพจน์ไม่เล่นกองโจรนะครับมุ่งหน้าไปกลางกระดานนะครับฝั่งนั้นก็ค่อยๆลำเลียงผลขึ้นมายังไม่แน่ว่าจะเล่นอะไรนะครับ จะเล่นกองโจรหรือเปล่าลูกสามมาเปลี่ยนนะครับยกแปลกๆ ท่านกิติพจน์เป็นมาตรฐานนะครับในกระดานนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงฝั่งนั้นลงมุมที่ตา 13 นะครับท่านกิติพจน์ดันขึ้นนะครับ24 19 กลางกระดานนี้คลองมาตรฐานนี้ลุกหนักลุกแน่นอยู่แล้วละครับฝั่งนั้นขยับ1มา5นะครับทำท่าจะต่อท่านกิติพจน์บอกต่อมาเลยพอเห็นเขาท้าก็ไม่ต่อนะครับท่านกิติพจน์ก็27 24และจังหวะนี้ขยับลงมุมนะครับจะต่อ2ฝั่งนั้นขยับ10 14นะครับต่อได้ต่อเลยเพื่อนว่างั้นนะครับท่านกิติพจน์ต่อไม่ได้นะครับขยับ3 2 27ทีนี้ฝั่งนั้นหมดตัวเดินนะครับเหลือตัวเดียว ขยับ6มา10ต่อเลย19 15 19 16ต่อมาเลยเพื่อนว่าอย่างนั้นอีกนะครับฝั่งนั้นท่านกิติพจน์บอกเอาเบอร์18แล้วกัน18 15นะครับกด2สุริบคอมจังวันนี้ครับตกตา6เป๊ะอ้าวพจน์ทำไมทำอย่างนั้นเพื่อน <laughs> นะครับฝั่งนั้นก็ขยับตัวบ้างครับขึ้นมาลงที่ตา18นะครับท่านกิติพจน์ก็เข้าฮอตทันทีนะครับที่ตา1ฝั่งนั้นก็ขยับ13 17ลงมานะครับทำให้โดนแต้มนี้ดูดีๆท่านกิติพจน์ก็ขยับเส้นนะครับ26 22ก่อน1ตัวและตามด้วย27 23พร้อมกับ19 16กด4สวัสดีครับจังนี้ครับปิดจบปิดเกมไปแบบสวยงามจริงๆครับเจอในปีหน้าครับผมสวัสดีครับ